สำหรับการเดินทางของชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย โดยสมาคมวูซูแห่งประเทศไทย เพื่อไปร่วมในรายการ Genting World Lion Dance Championship 2010 แข่งขันสิงโตชิงแชมป์โลกสิงโตดอกเหมย ที่เมืองเกนติ้งประเทศมาเลเซีย ครั้งนี้ทางชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ได้มีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี ในการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคว้าแชมป์มาฝากชาวขอนแก่นและประเทศไทย โดยได้เริ่มเดินทางเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ซึ่งมีทีมงานร่วมเดินทางทั้งหมด 12 คน
การเดินทางไปประเทศมาเลเซียของเราครั้งนี้เราจะออกเดินทางจะไปสุวรรณภูมิ จะขึ้นเครื่อง ตอนเช้าเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะฮะ ไปทั้งหมดนี่ก็ มีผู้ใหญ่ 4 คนมีเด็ก 9 คน 12 13 คนนะฮะ แล้วการไปครั้งนี้เราได้รับการสนับสนุนจากโค้ชของมาเลเซียที่เขามาช่วยเราแนะนำเราด้วย ก็มีเขาเดินทางไปกับเราด้วย ไปเป็นกรรมการให้ทีมไทย นะฮะ ก็เราก็ ดีขึ้นนิดนึงว่าเรามีกรรมการของเราเอง การแข่งขันครั้งนี้นะฮะมันเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุด เปอร์เซ็นต์ก็ ถือว่ากะว่าเข้ารอบได้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เข้ารอบได้
สวัสดีครับ ชื่อนายกิติพันธุ์ โฮมละคร ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับ ทางสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกร จังหวัดขอนแก่น ได้นำ นักกีฬาเชิดสิงโตไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ครับ ประเทศมาเลเซียนี้เป็นการแข่งขันรายการ Genting World Lion Dance ก็คือชิงแชมป์โลกครับ จาก คนทั่วโลกจากนักแสดงทั่วโลกมาทำการแข่งขันที่เขาเกนติ้ง ครับยังไงก็ ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเป็นกำลังใจให้สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผม นายกทัศนพงศ์พลแสนครับ อยู่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางขอนแก่นครับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับผม ในการเดินทางครั้งนี้นะครับดีใจสุดสุดๆเลยครับที่ได้ไปแข่งชิงแชมป์โลก อยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับอยู่บนเขาเกนติ้งขอแรงใจแรงเชียร์จาก พี่น้องชาวขอนแก่นครับเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนแล้วก็ชาวคณะครับผมขอบคุณครับ
นอกจากนี้ถือว่าผลงานที่ผ่านมาของชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ในการเชิดสิงโตดอกเหมย ได้ร่วมโชว์และร่วมแข่งขันกับนานาชาติมาแล้วในหลายประเทศ ผ่านสายตาคนนับแสนมาแล้วทั่วโลก และทำให้คนต่างชาติได้ชมความอลังการ ฝีไม้ลายมือความอ่อนช้อย รวมไปถึงความแข็งแกร่ง ความพร้อมเพรียงของทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ในการเชิดสิงโตจนกลายเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ จนทำให้ชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น เป็นตัวแทนของประเทศไปร่วมแข่งขันรายการระดับโลกเช่นนี้
พูดถึงกรณีของการไปแข่งขันต่างประเทศเนี่ยเราก็เคยไปแข่งขันเป็นระยะระยะอยู่ แต่ฝันของคนขอนแก่นฝันของชมรม เราเคยตั้งเป้าหมายว่าสักปีหนึ่งถ้ามีโอกาสเราอยากจะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เกนติ้งไฮแลนด์ประเทศมาเลเซีย การจะไปไม่ใช่ไปได้ง่ายๆ 1มันต้องมี credit มีผลงาน 2สมาคมวูซูแห่งประเทศไทยต้องรับรอง ดังนั้นเราก็พยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้สามารถได้ไปได้ แล้วการแข่งขันปีนี้เนี่ยฮะทั้งหมด 32 ทีม เยอะมากเยอะมากเหมือนแข่งฟุตบอลโลกเลยนะครับและมีจากประเทศยุโรปจากอเมริกาจากต่างๆทั่วทุกทวีปไปร่วมแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศมาเลเซียครั้งนี้เนี่ย ทีมในประเทศไทยยังไม่เคยมีทีมใดไปแข่งขันเลย ยังไม่เคยมีทีมใดในประเทศไทยไปแข่งขันเลยเราเป็นทีมแรกของประเทศไทยจริงๆการได้ไปในครั้งนี้ก็เป็นความฝันและก็เป็นความตั้งใจว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
จากนั้นเมื่อเวลา 5 นาฬิกาทางคณะเดินทางได้มาถึงกรุงเทพมหานคร ก่อนขึ้นเครื่องบินเที่ยวบินที่เวลา 7:15 น.ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ไปที่สนามบินกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่สนามแข่งขันที่เมืองเกตติ้ง ประเทศมาเลเซีย โดยบรรยากาศในการเดินทางเป็นไปอย่างอบอุ่น โดยมีตัวแทนจากทีมชมรมลูกหลวงพ่อแพรกรุงเทพมหานคร ร่วมเดินทางมาให้กำลังใจด้วยค่ะ จากนั้นเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 22 กรกฎาคม ทางคณะชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ได้เดินทางมาถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย จากนั้นคณะได้เดินทางด้วยรถโค้ชปรับอากาศ มุ่งหน้าสู่เมืองเกตติ้ง ประเทศมาเลเซีย โดยเข้าพักที่โรงแรม First World Hotel ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีห้องพักเยอะที่สุดในโลก บนยอดเขาที่มีความสูงกว่า 6,000 ฟิต มีอากาศหนาวเย็น ท่ามกลางสายหมอกตลอดปี ซึ่งทางทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
Master 许国雄为武术界武术赛。好，下来耶加达江下达龙狮团。接下来我们有请来自文莱 Queen King Lion and Dragon&Dance Association Team D 泰国龙狮总会 A 队，这是印尼龙狮总会。
หลังจากทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองได้เดินทางมาถึงแล้วในวันที่ 23 กรกฎาคม ได้เริ่มซ้อมใหญ่ที่สนามอารีนาสตาร์ซึ่งประเทศก็มีการแข่งขัน แต่สำหรับชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง จะมีโปรแกรมแข่งขันในวันถัดมาคือวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งบรรยากาศในการซ้อมเป็นไปอย่างคึกคัก มีประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันมาฝึกด้วย 20 ทีม ซึ่งแต่ละทีมก็มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้กัน แต่ก็ถือว่าทุกประเทศยังไม่แสดงทีเด็ดออกมา ซึ่งทีมที่น่าจับตามากที่สุดคือ ทีมเจ้าภาพมาเลเซีย ซึ่งเป็นแชมป์โลกเก่า ซึ่งปีนี้ส่งเข้าร่วมแข่งขันเชิดสิงโตดอกเหมยครั้งนี้กว่า 4 ทีม และผ่านเข้ารอบทั้ง 4 ทีม โดยบรรยากาศในการซ้อมเป็นไปด้วยความคึกคัก มีผู้ชมเข้าชมการซ้อมกว่าหมื่นคน โดยในการซ้อมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ก็ได้รับการกล่าวชื่นชม และได้รับเสียงตบมืออย่างกึกก้องไม่แพ้ทีมชาติใด จากนั้นในวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันแข่งขันวันแรกของทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง โดยได้ลงแข่งขันเวลา 15 นาฬิกา เป็นทีมที่ 8 ที่ลงแข่งขัน ซึ่งสนามอารีนาสตาร์บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก ตื่นเต้น ท่ามกลางสายตาประชาชนนับหมื่นคนที่แห่เข้ามาชม แม้ทีมเชิดสิงโตชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง จะตื่นเต้น แต่น้องๆก็มีความเตรียมพร้อมเป็นอย่างมาก สามารถชนะคู่แข่งกว่า 20 ทีม ผ่านเข้ารอบ 9 ทีมสุดท้าย เข้าชิงชนะเลิศ และนับเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ซึ่งยังไม่มีทีมเชิดสิงโตทีมไหนในประเทศไทย ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงในระดับโลกได้ในรอบ 20 ปี
ครับ สวัสดีครับ ครับพวกเราสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ตอนนี้ก็ เป็นที่น่าชื่นชม เราได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย จาก 28 ทีม จาก 28 ทีมเราได้อันดับที่ 7 ครับ รอบคัดเลือกเราได้อันดับที่ 7 ชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น พรุ่งนี้เราก็รอบชิงชนะเลิศครับ ตอนนี้ ไม่กดดันมาก เพราะประเทศไทย ไม่เคยเข้ารอบเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกก็ว่าได้นะครับ ก็คือขอนแก่นเราเข้ารอบเป็นทีมแรกของประเทศไทย ครับผมก็ เจ้าภาพมี เก่งนิดหน่อย แต่เราก็จะสู้เต็มที่ครับ ก็อยากฝากให้พี่น้องชาวขอนแก่นและพี่น้อง ประเทศไทยช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกร จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ
จากนั้นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศ ทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ได้จับฉลากในการแสดงเป็นทีมแรก สร้างความกดดันให้กับนักแสดงเป็นอย่างมาก แต่ทีมผู้แสดงก็แสดงด้วยความตั้งใจเต็มที่ แม้จะมีผิดพลาดในบางท่าทำให้คะแนนไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งในรอบนี้มีผู้ชมในสนามกว่า 15,000 คน เสียงเชียร์ดังกึกก้อง หลังจบการแข่งขัน ทีมไทยได้อันดับที่ 9 ของโลก ส่วนอันดับที่ 1 2 3 และ 4 เป็นของเจ้าภาพมาเลเซีย ซึ่งถือว่าแสดงได้ดีเยี่ยม สำหรับการแข่งขันในรายการนี้ ถือว่าทีมเราทำเต็มที่ สามารถคว้ารางวัลมาฝากประเทศไทย โดยเฉพาะชาวขอนแก่น ซึ่งไม่เคยมีทีมใดในประเทศทำได้ จากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขัน ทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ก็ได้เดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์เพื่อไปแข่งขันในรายการ แข่งขันสิงโตดอกเหมยชิงแชมป์นานาชาติ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันในระดับเอเชีย 8 ทีม ปรากฏว่าชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ก็ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวัง หลังคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 มาได้สำเร็จท่ามกลางเสียงเชียร์ ซึ่งการแสดงในรายการนี้ นักแสดงทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่ กลายเป็นทีมเต็งหนึ่งในรายการ ซึ่งเป็นทีมที่ประเทศเจ้าภาพคือสิงคโปร์ยอมรับในฝีมือ พร้อมปรบมือและเสียงเชียร์จนจบการแข่งขัน จากนั้นทีมชมรมลูกเจ้าพ่อหลักเมือง ได้เดินทางกลับประเทศไทย ท่ามกลางความดีใจทั้งผู้ฝึกสอน ผู้ควบคุมทีม โดยเฉพาะเหล่านักแสดงที่ได้คว้ารางวัลมาทั้งสองรายการ
好，2000年。